สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาสายศรี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านแก้งสว่าง เป็นนจพดูแลคนพิการ ชื่อนายหนูกรดวงจำปา ความพิการประเภทสามด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนบ้านแก้งสว่างเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก อ่า คนพิการนะคะที่ได้ดูแลตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งท่านนะคะ คือคุณพ่อหนูกรดวงจำปานะคะ ภารกิจนะคะ ที่ได้มอบหมายนะคะ ก็คือปรับภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนทำความสะอาด ซ่อมบำรุงอุปกรณ์ ดูแลอาคารสถานที่นะคะ แนวทางในการพัฒนาคนพิการนะคะ ก็คือคนพิการเข้าร่วมอบรมเป็นประจำนะคะ การทำงานร่วมกับชุมชนหน่วยงานนะคะ ภาพก่อนและหลังนะคะ ที่คนพิการเข้ามาช่วยงานนะคะ และคุณค่าที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก่อนยังไม่มีคนพิการเข้ามาทำงานนะคะ ก็จะไม่มีการก่อสร้างนะคะ เพราะว่าทางหน่วยงานของเราขาดแคลนช่างนะคะ ในการก่อสร้างอาคารสถานที่นะคะ แต่พอได้รับการจ้างงานนะคะ จากคนพิการนะคะ หลังที่ได้รับการจ้างงานนะคะ ก็มีการพัฒนาอาคารสถานที่นะคะที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้เด็กๆมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นคนพิการแนะนำตัวนะคะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนุกรดวงจำปา อายุ ห้าสิบหก ปี ความพิการประเภทสาม ด้านการเคลื่อนไหว ต้องใช้ขาเทียมเป็นอุปกรณ์ช่วยในการเคลื่อนไหว ผมทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านแก้งสว่าง หมู่ที่ห้า ตำบลห้วยขา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งงานของผมคือ ช่างซ่อมบำรุงทั่วไปในโรงเรียน ก่อนไม่ได้รับการจ้างงาน ในการใช้ชีวิตในครอบครัวของผมขัดสนมาก เงินที่หามาได้ก็ใช้จ่ายไปในแต่ละวัน ไม่มีเงินเก็บเงินออม เมื่อยามเจ็บป่วยต้องไปกู้ยืมเขาเพื่อไปรักษา งานสังคม งานส่วนรวมก็ไม่ค่อยได้ร่วมกับเขา สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง เมื่อได้รับการจ้างงาน การใช้ชีวิตในครอบครัวของผมก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่มีหนี้สิน และมีเงินเก็บออมบางส่วน สุขภาพ ก็ดี เพราะได้เข้าใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพราะเข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบวันมหัศจรรย์ของฉัน ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่ งานสังคม งานส่วนรวม ก็ได้เข้าร่วมกับเขาตลอดครับผม ท้ายนี้ผมขอขอบคุณมายังบริษัทฟูจิคูเมที่ให้การจ้างงานแก่ตัวกับผมในปัจจุบัน ขอพรใดอันประเสริฐ จงเชิดชู คุ้มครอง ปกปักรักษาให้บริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตขอขอบคุณครับ